อะทีนี้มาดูอีก มุมมองหนึ่งนะลูกนะ หลังจากที่เราเทียบสามตัวแรกได้แล้วอะครับ หลังจากที่เราเทียบสามอันแรกได้แล้วนะ เออแต่แค่ว่าอันเนี้ยครูเรียงจากน้อยไปมากเก็บป่ะ เออ ลูกดูครับสองส่วนห้ามันคือสี่ส่วนสิบมันคือศูนย์จุดสี่มันจะยังไม่ถึงศูนย์จุดห้าใช่ป่ะ พวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นเก้าครับ มันจะเป็นเลขตัวนั้นแล้วซ้ำไปเรื่อยๆ เช่น ถ้าสี่ส่วนเก้า มันก็จะศูนย์จุดสี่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 ไปเรื่อยๆครับ ถ้าเจ็ดส่วนเก้ามันก็จะศูนย์จุดเจ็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 ดซ้ำไปเรื่อยๆครับ ดังนั้น ห้าส่วนเก้าของเราตัวเนี้ยมันคือศูนย์จุดห้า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 ไปเรื่อยๆ เป็นทศนิยมซ้ำ ซึ่งเกิน ศูนย์จุดห้า ขณะที่สองส่วนห้ามัน ศูนย์จุดสี่ มันยังไม่ถึง ศูนย์จุดห้า ดังนั้นเราจึงรู้ว่าสองส่วนห้าน้อยกว่าเจ้าห้าส่วนเก้า เคลียร์ตรงนี้ไหมลูก อ่า นี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งครับเนี่ยลูกก็เลยใส่ตัวนี้ได้ ดังนั้นเมื่อโจทย์สั่งให้เราเรียงจากมากไปน้อย ลูกก็แค่เรียงกลับมา เรียงกลับมาใหม่ ก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคนะ เออนอกนั้นลูกก็ไล่ข้อสรุปได้ละ เนี่ยก็จะแดงยาวกว่าฟ้า ฟ้ายาวกว่าขาว ขาวยาวกว่าเขียว เขียวยาวกว่าดำ โอเคนะครับเนี่ยก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาโดยใช้เอ่อทศนิยมซ้ำครับ โดยใช้ทศนิยมซ้ำ อะโน้ตตรงนี้เพิ่มไปนิดนึงแล้วกันลูก นะครับ โน้ตตรงนี้เพิ่มไปนิดนึงเป็นเรื่องที่ควรรู้ครับ เมื่อตัวส่วนเป็นเก้าเมื่อตัวส่วนเป็นเก้า โอเคนะ เมื่อตัวส่วนเป็นเก้าไหนเราบอกครูซิแปดส่วนเก้าหน้าตาจะเป็นไงแปดส่วนเก้า ศูนย์จุดแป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 ดไปเรื่อยเราอ่านว่า ศูนย์จุดแปด แปด ซ้ำ โอเคนะ ตัวตัวส่วนซ้ำ พวกส่วนเก้าจะเป็นอย่างนี้หมดเลยครับ เออ ดังนั้นข้อนี้ห้าส่วนเก้าก็เทียบกับวิธีนี้ได้เลย แต่ถ้าลูกไม่ได้รู้หลักอะไรพวกนี้ ลูกจะไปหาคอรนอใช่ไหม ซึ่งได้เหนื่อย <laughs> โอเคนะ